เก็บเห็ดเสร็จแล้วก็มาเก็บบลูเบอร์รี่ต่อนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ ทรงฝนสิตกนะคะ ตอนออกจากบ้านฝนบ่ตก พอขับรถมาได้จักพักหนึ่งฝนตกรินนะคะ ค่ะมื้อนี้มาป่าโบแบนะคะ แต่ว่ามันจะเปียกจักหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกริน แต่ตอนนี้เซาแล้วล่ะค่ะ มีลูกค้าเก่าล่ะค่ะ ที่เพิ่นสั่ง เอ่อ ร้อยกล่องนั่นล่ะค่ะ ข้อยหาให้เพิ่นได้เจ็ดสิบกล่องนะคะ แล้วมื้อเช้านี้ก่อนข้อยสิไปเก็บเห็ด เพิ่นเลยโทรมาหาพ่อใหญ่ เพิ่นอยากได้อีกสิบห้ากล่อง เพิ่นเลยเพิ่มเงินให้เป็นกล่องละร้อยยี่สิบนะคะ อ่า ข้อยบอกเพิ่นนะคะว่าหมากบลูเบอร์รี่มันบ่หลายแล้ว มันเก็บยากแล้วมันก็ อ่า แก่สุกงอมแล้ว เพิ่นก็เลยว่าเก็บมาให้แหน่ เอาแค่สิบห้ากล่องว่าซั่นค่ะ <laughs> เบิ่งข้อยสิได้หาได้พอสิบห้ากล่องหรือเปล่า มาค่ะทุกคน มาเก็บบลูเบอร์รี่ซอยข่อยนะคะ ได้ถังหนึ่งแล้วค่ะทุกคน พักไปกิน อ่า กาแฟกันนะคะ มื้อนี้แดดแหน่จักหน่อยเพราะว่ามาตอนบ่ายนะคะ ทุกมื้อจะมาเก็บยามมื้อแลง ไปค่ะ เฮาไปกินกาแฟ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ
สวัสดีครับ Thailand and the whole world.
มื้อนี้พ้อกันอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่นะคะ มื้อเช้านี้ไปเก็บเห็ด ตอนบ่ายมามาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ตอนเช้า อ่า ลูกค้าคนเก่าที่เขาสั่ง อ่า ร้อยกล่องนั่นล่ะค่ะ อ่า เพิ่นน่ะอยากได้ไปให้ลูกค้าไปให้เพื่อนเพิ่นนะคะ ข้อยน่ะเซาเก็บแล้วนะคะ เพราะว่ามันน่ะ อ่า เก็บยาก มันนิ่มนะคะ มันสุกงอม เวลาทำความสะอาดมันจะเละนะคะ แล้วเพิ่นเลยขอร้องข้อยนะคะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิให้กล่องละร้อยยี่สิบว่าซั่นค่ะทุกคน มื้อนี้ข้อยก็เลยชวนพ่อใหญ่มาเล็มนะคะ มาเล็มเพราะสิได้ให้เพิ่น เพิ่นอยากได้สิบห้ากล่องนะคะ เพิ่นว่าข่อยเลยว่าได้เท่าใดเอาเท่านั้น
Inte mycket,
นะคะทุกคน
inte så mycket skräp this time. Not so much stuff.
Not so much. Ja อ่าคุณเด้ออ่า
Nej. Ja.
ตอนนี้ก็ได้กล่องหนึ่งได้ถังหนึ่งแล้วนะคะ ขอมาสองถังนะคะถังใหญ่
Mm.
เพราะว่าคิดว่ามื้อนี้อยากได้จักอ่าหกกล่องนะคะแล้วมื้ออื่นอีกจักสามสี่กล่อง มื้อฮื้อไปจั่งซี้นะคะเพราะว่า
Det kan vara så.
เพราะว่าจะให้เพิ่นน่ะวันพุธนะคะ
No, maybe it's two hours, one and a half, I don't remember.
มาค่ะทุกคนมาจิบกาแฟนำกันนะคะ
See. Nej, måste jag inte gå.
มื้อนี้นั่งอยู่ถนนนะคะ เพราะว่า
Vi får lampa på.
ฝนมันตก ฝนมันตกก่อนจะมานะคะ มันเปียกก็เลยพากันนั่งถนน
Then uh, why we sit in the road?
เอฟ ซี ทุกคนเป็นยังไงคะ สบายดีหรือเปล่า ข้อยน่ะได้อ่านข่าวนะคะว่าบ้านเฮาได้ฉีดวัคซีนบ้างแล้วนะคะ วัคซีนไฟเซอร์ ก็ขอให้ทุกคนได้ฉีดกันทั่วหน้านะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ
But now very much children in, in America is uh, is uh, corona, have corona. Very much children in United States.
พ่อใหญ่ว่าอยู่อเมริกา อ่า นักเรียนน่ะ นักศึกษาติดอ่าโควิดหลายว่าซั่นค่ะ
Mm. You get Delta.
เดลต้า โควิดเดลต้าว่าซั่นค่ะ
Mm. The whole world.
ยุงนะคะยุง
It is very good.
You can.
Mina glasögon, I can look here.
Jättebra.
Maybe you must have number two.
I have number two.
This is very good. Maybe I send for you two and a half.
There's a number nine. I cannot use it.
Nej, two.
Oh, I forget the shape.
บลูเบอร์รี่ก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะค่ะ เก็บยาก เพราะว่ามันร่อยหรอแล้ว มันหล่น มันงอม
You want take melon?
Jag hämtar inte.
Jag har inte tagit med mig.
<laughs> ข้อยเว้าภาษาสวีเดนก็บ่เป็นเด้อค่ะ
Mm.
ข้อยเว้าผิด ต้องใช้คำว่า Jag tagit inte ข้อยว่า
Jag har inte tagit.
hämta
Because now is many day we be here.
อืม
Three, four.
อ๋อ
Nej, five.
ฝ่ายบ่ได้มาเก็บห้ามื้อแล้วค่ะบลูเบอร์รี่ เพราะว่าพักผ่อน
<clears throat> We don't be Sunday.
แล้วก็
<clears throat>
ไปเก็บเห็ดห้ามื้อหกมื้อนี่ล่ะ มื้อที่หกก็มา
Next time I take chair with me. I don't have any fat in my ass. I cannot sit there.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าสิเอา อั่น เก้าอี้ติดรถไว้ นั่งแบบนี้แล้ว <laughs> ก้นเลาบ่มี อั่น ไขมันว่าซั้นค่ะทุกคน ค่ะ ไปเก็บต่อก่อนนะค่ะ ได้อีกจักถังหนึ่งก็พอแล้วล่ะค่ะ
Mm.
เพราะว่าเอามาแค่สองถัง
Yeah, you're picking all this without to see a snake. <laughs> I see a gecko hemma yesterday,
อ่า ฮะ
a little one. Yeah, we have outside. You don't have to take up all. <coughs>
Jag sa det det fem stycken in the forest när jag
Mm. Idag?
hittar svamp. Ja.
They be scared of you. You don't have to.
Det springa springa.
Ja.
Och eh, jag har glömt uh, ta film.
And then they they <laughs> they stay and look at you. And then they din, din, din.
Nej, det är springa, springa, jumping, jumping.
<clears throat> Yeah, because uh, tomorrow we cannot walking is they start hunting.
อืมมื้ออื่นเขาจะเริ่มอ่าล่าสัตว์แล้วล่ะค่ะ
They can hunt two weeks without dog.
อืม
No dog. Uh, with, with the deer with uh, this one is uh, male.
คันไปเก็บเห็ดก็สิไปเลาะเอ่อใกล้ๆบ้านล่ะค่ะบ่เข้าไปลึกมื้อนี้ก็ไปไกลเติบเพียงแต่ว่าอยู่เลาะอ่าถนนน่ะค่ะริมถนนบ่น่ากลัวเพราะว่าข้อยบ่เข้าป่าไปเก็บต่อก่อนค่ะทุกคน มาค่ะ มาเก็บซอยข้อยแหน่ค่ะ <laughs>
Huh?
ถังที่สองค่ะ บ่เต็มปานใดเมื่อยก่อน ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน
Maybe the owner of the forest. Maybe come and take the tall when you putting everything.
โอ้ย
They say they don't have fifty kronor liter.
ฮะ
I see, I see they sell for for thirty kronor.
Where?
Yeah, I think I'm gonna buy and sell for forty. It's very easy.
เมื่อยแอแลเลยค่ะ เมื่อยเนี่ย กลับบ้านกันนะคะ ได้สองทางกะสิทำความสะอาดฮอดตีหนึ่งตีสองพุ่นคือได้บุ <laughs> ไปคุยกันอยู่บ้านนะคะ เสร็จไปถังหนึ่งแล้วนะคะ ถังที่สองนี่สิเฮ็ดมื้ออื่นดอกค่ะ เพราะว่าดึกแล้ว ไปกินข้าวกันค่ะ มาค่ะทุกคนบัดนี้มากินข้าวกับแกงเห็ดใส่หน่อไม้นะคะ เห็ดเผิ่งหวานนะคะ กับบองปลาร้าค่ะทุกคน แตงโม แล้วก็ผักถั่วลันเตาในสวนนะคะ ข้าวมันใหญ่นะคะทุกคน ข่อยคงจะได้ใส่อันนี้ล่ะค่ะกินกับ ปั่นบ่ได้ <laughs> อืม เห็ดเผิ่งหวาน หวานคักค่ะ หวานจ้วยจ้วยอยู่ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะทุกคน เห็ดมันปูข่อยยังบ่ทันได้ทำความสะอาดอยู่ค่ะ มื้ออื่นเช้าสิผัดเนยให้พ่อใหญ่ฝรั่ง มื้อนี้ไปเก็บเห็ดตอนเช้า ตอนบ่ายก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ บ่ได้หยุดได้หย่อน กลับมาก็มาทำความสะอาด ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ข้าวปั้นบ่ได้เลยนะคะ มันเหนียว มันใหญ่ อืม เห็ดเผิ่งหวานหวานคักหวานแน่ มื้อนี้ ที่ข่อยเก็บมา ข่อยยังบ่ทันได้ปาดดอกค่ะ มื้ออื่น มื้ออื่นจักสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด แต่ก็ต้องเฮ็ดนะคะ ก็สิตากแห้ง ถ้าแท้ได้กลับไทยก็สิเอาไปฝาก ทั้งบ้านนำนะคะทุกคน อืม ฟังแต่เสียงยำเลย แซ่บคักแซ่บแน่ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาบ่ค่อยสำบายดอกค่ะ เลาบ่สำบายมา หลายมื้อแล้วล่ะค่ะ เป็นสี่ห้ามื้อแล้ว ค่ะทุกคนคะ เมื่อนี้ข่อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งดังหมอนะคะ อ่าข่อยขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เผ็ดค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วว่าสิพักผ่อนนอน ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดให้มันแล้วนะคะทุกคน ใกล้สิแล้วแล้วล่ะค่ะ บลูเบอร์รี่ก็ทำความสะอาดยากยาก เพราะว่า มันเละแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ เลือกออกส่วนสิได้ มันนะคะ พ่อใหญ่เราก็นอนหลับคนสูดสูดแล้วล่ะค่ะ พอแล้วล่ะค่ะทุกคน ได้ เบิ่งค่ะข้อยสินับให้เบิ่ง สอง สี่ หกแปด ได้แปดกล่องพอดีนะคะอ่ายังอยู่อีกเจ็ดกล่องนะคะเพิ่นสั่งสิบห้ากล่อง ค่ะป้าค่ะไปนอนราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน อ่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ อ่าบ๊ายบายเป็นครั้งที่สองนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นอนหลับฝันดีนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนทุกคนนะคะ บ๊ายบาย